ถ้าไม่มีคนทำงานอะนะจะรู้ว่านรกเป็นยังไงหัวหน้าได้ยินแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างคะเรื่องนี้ถึงขั้นออกหนังสือเตือนเลยนะแต่สุดท้ายจะนำมาเลิกจ้างได้หรือเปล่าเรื่องราวจะเป็นยังไงพลอยสรุปให้ฟังในศาละแรงงานค่ะคดีนี้ลูกจ้างฟ้องว่าวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นายจ้างเนี่ยรับลูกจ้างเข้ามาทำงานนะคะตำแหน่งงานสุดท้ายก็คือวิศวกรไฟฟ้าแล้วในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายจ้างมีการออกหนังสือเตือนโทษฐานความผิดที่ว่าเธอไม่ปฏิบัติงานตามคำสั่งนะซึ่งมันเป็นหน้าที่งานตามที่คุณสมัครงานเข้ามานะและมันก็เป็นความผิดระเบียบข้อบังคับหมวดเจ็ดข้อที่หนึ่งและต่อมานะคะวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำผิดอีกแล้วก็เลยได้หนังสือเตือนครั้งที่สองนะคะโทษฐานความผิดก็คือเธอไม่ส่งรายงานปฏิบัติงานซึ่งเป็นความผิดระเบียบข้อบังคับหมวดเจ็ดข้อที่หนึ่งเช่นกันค่ะและทีนี้ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกจ้างเขาไม่เห็นด้วยนะกับหนังสือเตือนที่เพิ่งออกไปเมื่อกี้นี้นางก็เลยทำหนังสือคัดค้านหนังสือเตือนนะคะแล้วก็ไม่ทำรายงานปฏิบัติงานส่งอีกจึงทำให้ได้หนังสือเตือนครั้งที่สามรวมไปถึงมีการพูดกับหัวหน้าด้วยนะว่าถ้าไม่มีคนทำงานอะนะจะรู้ว่านรกเป็นยังไงอ่าก็ถือว่าเป็นการแสดงกิริยาก้าวร้าวจึงเท่ากับว่าเขาเนี่ยทำผิดระเบียบข้อบังคับหมวดที่เจ็ดทั้งข้อหนึ่งและข้อที่หกคนก็คือคุณทำผิดซ้ำหนังสือเตือนภายในหนึ่งปีด้วยเขาก็เลยได้มีการเลิกจ้างในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเจอแบบนี้ลูกจ้างก็มาเรียกร้องความยุติธรรมเพราะเขามองว่าฉันไม่ได้ทำอะไรผิดฉันไม่ได้ทำผิดระเบียบข้อบังคับนะนี่มันคือการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมฉะนั้นนายจ้างจ่ายมาเลยจ้ะค่าชดเชยสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปีและค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมพร้อมกับดอกเบี้ยด้วยจ่ายมา